สวัสดีค่ะ ออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมีนประจำเดือนมิถุนายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบห้า เมษายน เป็นธาตุน้ำนะคะ กรณีที่หนึ่งสำหรับคนดีมีความกตัญญูต่อแผ่นดินอดทนมานานนะคะ ตัวตนเนี่ยเป็นบุคคลที่มีชัยชนะประสบความสำเร็จในการตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้บรรลุผลสำเร็จอย่างสมบูรณ์ที่สุดทำงานอย่างเพลิดเพลินแล้วก็สนุกสนานชีวิตเนี่ยเต็มไปด้วยความเบิกบาน รื่นเริงมีความสุขพอใจกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม จับต้องได้ใช้ได้จริง ผลงานเนี่ยมีเยอะแยะเลยแต่ละชิ้นเนี่ยก็ล้ำค่ามากๆ จัดวางเรียงกันเนี่ยเป็นกลุ่มๆ เพื่อแสดงให้เห็นศักยภาพในการดำเนินงานว่าทุกถ้วยนั้นน่ะมันสามารถที่จะบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนได้อย่างล้นเหลือ ไม่ขายฝันนะคะ และได้เดินหน้าปูพรมสร้างผลงานมาตลอด จึงเป็นจุดสนใจของผู้คนมากมาย เพราะผลงานแต่ละชิ้นของชาวมีนที่มีความกตัญญูต่อแผ่นดินนั้น เขาให้ด้วยใจ ที่หวังว่าชาวไทยทั้งหลายจะได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ เพื่อความอยู่ดีมีสุขแล้วมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง อยากให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกสดใสกระปรี้กระเป๋าไม่ห่อเหี่ยวกับชีวิต ด้วยความที่คุณเนี่ยชอบให้กำลังใจคนอื่น ชอบช่วยเหลือคน มีเมตตาจิตกับเพื่อนมนุษย์ เป็นผู้เสียสละในการแบกรับปัญหาต่างๆ เดอะซัน แล้วก็กงล้อโชคชะตาจะไม่มามอบความศิวิไลให้กับคุณได้ยังไงกันล่ะคะ คุณเนี่ยเป็นคนไม่ฉับฉวย แม้มีช่องว่างให้คุณเนี่ยได้ประโยชน์จากการตกหลุมบางสิ่งบางอย่างเพียงชั่วคราว คุณก็ไม่เห็นด้วย คุณยอมแบกปัญหามากมายดีกว่าที่จะฉาบฉวยสุขชั่วคราวแต่ทุกนิรันดร์ เพราะคุณเนี่ยทราบดีว่าสุดท้ายเนี่ยความจริงเท่านั้นน่ะจะเป็นเกราะคุ้มครองปกป้องตน ให้คุณเนี่ยหลุดพ้นจากมือมารทั้งหลาย และใครทำสิ่งใดย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าดีหรือชั่ว ใครเห็นแก่ประโยชน์ของชาติ ใครเห็นแก่ตัว ทุกอย่างชัดเจนค่ะแถมตอนนี้คุณก็พอใจในสิ่งที่มีภูมิใจในทุกผลงานของเก้าถ้วยใบนี้เป็นอย่างดี ไม่ใช่แค่ชาวไทยที่เห็นผลงานของคุณนะคะ แต่คุณเนี่ยโดดเด่นในสายตาของชาวโลกด้วยนะคะ ธรรมดาที่ไหนกัน ใครๆเนี่ยก็จับจ้องกับผลงานความสำเร็จที่โดดเด่นและโด่งดัง แม้จะมีปัญหาค่อนข้างหนัก แต่ก็รับมือไหวกับทุกสถานการณ์ที่ผ่านมา ตอนนี้คุณก็นั่งยิ้มแล้วล่ะค่ะ กับความภูมิใจในทุกผลงานเพื่อชาวไทยทุกคน ต่อไปกรณีที่สองนะคะสำหรับคนชอบเอาเปรียบผู้อื่นจนเกินควรก็รักและห่วงตนเองมากเกินไปกลัวตกที่นั่งลำบากใครจะเป็นเช่นไรเนี่ยไม่สนใจหรอกแต่เราเนี่ยมันต้องสะดวกสบายหรือว่าฉันเนี่ยมันต้องสะดวกสบายเครื่องดื่มอาหารการกินอย่าให้ขาดชาวมีนเนี่ยที่สมถะเนี่ยไม่เข้าเกณฑ์กับตรงนี้นะคะเพราะว่าตัวตนตรงนี้เป็นคนหรูๆนะคะต่อให้สร้างภาพว่ากินง่ายอยู่ง่ายมันก็ดูปลอมเพราะในองค์ประกอบตรงนั้นจะต้องมีวัตถุหรือสิ่งแวดล้อมที่ดูหรูหราเพื่อที่ว่าใครเห็นเนี่ยจะต้องรู้สึกอิจฉากับชีวิตดีๆของฉันหรือของผมเป็นแน่ๆเลยรสนิยมของแต่ละคนเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาถ้าเราไม่ได้เอาเปรียบใครเงินตัวเองใครอยากใช้อะไร ก็แล้วแต่จะปรนเปรอความสุขด้านไหนก็ตามใจแต่มีนกรณีที่สองเนี่ยเป็นคนที่ฉาบฉวยไม่เอาแน่เอานอนใดๆเอาแต่ถูกใจไว้ก่อนความสะดวกสบายความเพลิดเพลินเป็นยอดปรารถนาที่สุดแล้วหวงของด้วยนะคะคนคนนี้สิ่งที่โชว์ให้ดูเนี่ยดูแต่ตามืออย่าต้องนี่คือของของฉันหรือของของผมถือชัยชนะปลอมๆเนี่ยไว้เลยแต่สวาปามอยากได้ผลงานดีๆของผู้อื่นเพราะสิ่งที่ตนได้ลงทุนลงแรงไว้นั้นน่ะมันไร้ประโยชน์และไม่ได้รับผลตอบรับที่ดีในโลกของความเป็นจริงไงคะทำทุกวิถีทางนะคะแต่มันแปลกทุกทางเช่นกันใครๆเขาก็เห็นค่ะแล้วคนละโมบโลภมากก็เหมือนชูชกค่ะส่วนจุดจบชูชกเป็นอย่างไรก็ไปหาอ่านกันเอาเองนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบได้ The Empress นะคะกรณีที่หนึ่งเนี่ยสำหรับคนดีมีความกตัญญูต่อแผ่นดินที่อดทนมานานคุณเนี่ยมีความเมตตาต่อสรรพสิ่งทั้งหลายบนโลกคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักมีมาตรการป้องกันชัดเจนโดยอาศัยข้อมูลความรู้ประสบการณ์กับความคิดที่ละเอียดลึกซึ้งและมีความยืดหยุ่นปรับใช้กับทุกเหตุการณ์ด้วยสติปัญญาที่หลักแหลมชาญฉลาดสิ่งที่คุณได้นำเสนอไปเป็นข้อมูลที่มีน้ำหนักเชื่อถือได้และเปิดเผยอย่างเป็นทางการในผลงานที่มีความก้าวหน้าเติบโตได้ดีสามารถเกิดวิวัฒนาการที่นำไปสู่ภาวะที่เจริญขึ้นได้อย่างเจิดจรัสเลยนะคะแล้วก็มีความมั่นคงสร้างสรรค์สดใส กรณีที่สองนะคะสำหรับคนที่ชอบเอาเปรียบผู้อื่นจนเกินควรจะถามหาความเจริญก้าวหน้าเนี่ยความสำเร็จความอบอุ่นเนี่ยมันไม่มีแล้วนะคะตรงนี้จะมีก็แต่ความเสื่อมทรุดโทรมเกิดความไม่แน่ใจโลเลไม่มั่นใจสิ่งใดทั้งสิ้นตัดสินใจทำสิ่งใดไม่ได้เลยเพราะว่าเกิดการหักล้างกันภายในแล้วจะไปขัดขวางความเจริญคอยสกัดสิ่งที่ชาวบ้านผลิตภายในประเทศให้มีอุปสรรคก็ทำไม่ได้แล้วคนเขารู้ทันกันเขาก็เตรียมแผนสำรองกันเอาไว้หมดละคนที่ชอบกลั่นแกล้งผู้อื่นนั่นแหละค่ะที่ถูกจับจ้องเป็นพิเศษเคยทำสิ่งใดไว้กับผู้บริสุทธิ์สิ่งนั้น ก็ย่อมคืนสนอง แต่จะคืนสนองในรูปแบบใดนั้นก็เท่านั้นเองนะคะคนดีที่ทำเพื่อส่วนรวมเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะมันหมดเวลาที่คนดีต้องมาแบกรับภาระจากคนแย่ๆแล้วนะคะ ต่อจากนี้กรรมก็ติดจรวดมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นอย่างรวดเร็วด้วยนะคะอารมณ์เนี่ยจะร้อนหน่อยนะคะ ช่วงมิถุนาสำหรับผู้ที่ไม่หวังดีต่อชาติบ้านเมือง หรือไม่หวังดีกับผู้เสียสละทั้งหลาย ที่ต้องการพัฒนาสังคมให้ปลอดภัยจากมือมาร ยังไงก็ต้องควบคุมอารมณ์ตนเองไว้บ้างนะคะ อย่าฉุนเฉียวเมื่อหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยไม่ได้สมดั่งใจหมายเนี่ยที่สำคัญยังคงต้องรักษาภาพลักษณ์ไว้ อย่าแสดงว่าเป็นอีกาออกมานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยสร้างภาพไว้ว่าเราเนี่ยเป็นหงส์เราก็ต้องงามทั้งข้างนอกและก็งามทั้งข้างในให้สมกับเป็นหงส์นะคะ แต่ช่วงนี้ลมแรงอากาศร้อนฝนก็ตก ยังไงก็ระวังสีหลุดจนเห็นธาตุแท้ว่าคืออีกาตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ แต่อยู่ในฝูงหงส์อะนะคะ หมายถึงนิสัยไม่ได้หมายถึงรูปลักษณ์ปิดไม่มิด สิ่งที่คาดหวังได้ราชาถ้วยสำหรับคนดีมีความกตัญญูต่อแผ่นดินที่อดทนมานานนะคะ คาดหวังที่จะฟื้นฟูรักษาและเชิดชูความโดดเด่นด้านการรักษาและป้องกันโรคแบบไทยๆที่มีมาแต่โบราณให้เป็นที่น่าเชื่อถือมากขึ้น โดยมีผลทางวิทยาศาสตร์มารองรับราชาถ้วยผู้ที่มีอริยธรรมหัวโบราณ มีวัฒนธรรมประเพณีเป็นของตนเอง ชอบช่วยเหลือคนอื่น และถนัดให้ความรู้ มีชั้นเชิงในการเจรจาคุยสนุกใจบุญ สุภาพเรียบร้อย ใจกว้าง มีเล่ห์เหลี่ยมนิดๆ แต่ไม่เห็นแก่ตัวนะคะ คุณจะทราบว่าสิ่งใดทำได้ สิ่งใดทำไม่ได้ เพราะต้องขึ้นอยู่กับว่าเป็นโรคปัจจุบันทันด่วน หรือโรคเรื้อรัง แต่คุณก็เล็งเห็นแล้วว่าสิ่งใดเนี่ยสามารถช่วยต่อยอดพัฒนาให้เกิดประโยชน์ และสร้างมูลค่าให้ได้มากกว่าเดิม โดยไม่ขัดต่อกฎหมาย เป็นมรดกไทยแล้วก็ประชาชนได้รับประโยชน์ ความศิวิไลซ์บังเกิด โดยนำความรู้ไปใช้ในทางที่ถูก ไม่ได้นำไปใช้ทำร้ายใครนะคะ แต่ตั้งใจทำเพื่อชาวไทยให้มีสุขภาพที่ดีแบบวิถีชาวไทย ตามที่บรรพบุรุษในอดีตได้จารึกภูมิปัญญาไทยไว้ตามหลักศิรา ตามศาลาราย ตามใบลาน เพราะว่าเป็นห่วงลูกหลานชาวไทย กลัวว่าภายภาคหน้าเนี่ยภูมิปัญญาไทยเนี่ยจะสูญสิ้นไป จึงร่วมกันสลักความรู้ลงกับสิ่งที่ทนทานยากต่อการถูกทำลาย ไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าไหร่ สิ่งที่บรรพบุรุษสร้างไว้ก็ยังคงอยู่ ทีนี้ก็อยู่ที่ลูกหลานแล้วนะคะ ว่าจะเห็นคุณค่าหรือไม่แต่ตอนนี้มีชาวมีนคนดีเนี่ยเห็นคุณค่าแล้วนะคะ เขาตั้งใจจะผลักดันอย่างมุ่งมั่น และทำสำเร็จด้วยนะคะ เดอะซันมาในใบสรุปกงล้อโชคชะตามาสนับสนุนคนทำดี ให้มีความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะ กรณีที่สองสำหรับคนที่ชอบเอาเปรียบผู้อื่นจนเกินควรก็วิ่งไปหาผู้ช่วยเหลือที่มีความสามารถด้านการเจรจาอย่างมีชั้นเชิงเป็นคนมีวัฒนธรรมประเพณีเป็นของตนเองใจกว้างชอบช่วยเหลือคนอื่นมีความเป็นมิตรกับทุกคน สนใจงานด้านศิลปะกับวิทยาศาสตร์ควบคู่กัน ความเจริญอยู่กับตัวเขา พูดสิ่งใดก็มีน้ำหนัก เป็นคนที่น่าเชื่อถือ มีคุณค่า ใจเย็นมาก ราชาถ้วยคนนี้นะคะ วิเคราะห์เก่ง แต่เขาจะปฏิเสธคุณนะคะ ระดับราชาถ้วยเนี่ยสติปัญญาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ เจรจาออกสวย มีความเชื่อมั่นในตนเองสูง คิดวิเคราะห์แยกแยะเก่ง ถ้าคุณเนี่ยเสนอสิ่งใดไป ราชาถ้วยเนี่ยไม่สามารถทำตามที่คุณขอได้นะคะ เพราะว่าราชาถ้วยเนี่ยเห็นแล้วว่าการกระทำเหล่านั้นน่ะคือการหลงผิด โดยใช้เล่ห์เพทุบายต่างๆนานาก่อให้เกิดความสนใจไปอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่การแก้ไข แต่จะทำให้หลงประเด็น แล้วเห็นผิดเป็นถูก แบบนี้ราชาถ้วยไม่เอาด้วยนะคะ ยอมแยกทางกับคุณดีกว่าค่ะ เดินคนละทางแล้วล่ะค่ะตอนนี้ ราชาถ้วยเนี่ยเขาเข้าใจดีว่ายุคสมัยเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว จะทำแบบเดิมๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมานานแล้วเนี่ยได้หกถ้วยสำหรับกรณีที่หนึ่งคนที่มีความกตัญญูต่อแผ่นดินที่อดทนมานาน ผ่านมานานแล้วก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลห่วงใยปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่า ด้วยความใจดีมีเมตตาเข้าใจคนรอบข้าง ผู้ร่วมงานเป็นอย่างดีว่าทุกคนเนี่ยเหน็ดเหนื่อยและอดทนกันมานานกว่าจะสำเร็จไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกคนก็เต็มที่แล้วก็ทุ่มเทกันเป็นอย่างมาก เสียสละเวลาส่วนตัวกันมามาก ในช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณก็ได้มอบผลตอบแทนให้พอประมาณ เพื่อจะได้มีขวัญและกำลังใจในการดำเนินงาน ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจะได้บรรเทาลงบ้าง และต้องเห็นความสำคัญของงาน รู้รับผิดรู้รับชอบต่อหน้าที่ที่ตนเองทำนะคะ ตรงนี้ผ่านมานานแล้วนะคะ คุณได้รับรางวัลแล้วก็ได้ให้รางวัลแก่ผู้อื่นไปเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ ส่วนคนไกลบ้านอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็มีอาการคิดถึงบ้านอยู่บ่อยๆ คิดถึงบุพการีที่ดูแลเรามา คอยทนุถนอมเราเป็นอย่างดี หรือว่ามีโอกาสไปเจอเพื่อนเก่าๆก็ได้นะคะ เป็นสิ่งเก่าๆที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ มีมิตรภาพที่ดีต่อกัน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงของโควิดด้วย คุณอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว สำหรับกรณีที่สองเนี่ยคนที่ชอบเอาเปรียบผู้อื่นจนเกินควรเนี่ยผ่านมานานแล้วเนี่ยนะคะอยากได้รับการดูแลเอาใจใส่อยากเป็นที่สนใจของคนรอบข้างเหมือนแต่ก่อนอยากมีความรู้สึกอบอุ่นมีความสุขให้คนเนี่ยมาเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญในตัวเราบ้างได้แต่หวนนึกถึงเรื่องราวดีๆในอดีตอะเพราะว่าตอนนี้มันมีแต่เรื่องราวที่ไม่น่าจดจำเลยมีความวิตกกังวลเกิดความกระวนกระวายกลายเป็นคนที่เอาแต่ใจลักษณะคล้ายๆทารกแต่ในหัวเนี่ยจินตนาการอย่างสวยสดงดงามเหมือนนิยายเลยสุดท้ายเนี่ยก็แค่ฝันกลางวันนะคะหรืออาจจะมีเหตุให้คุณต้องไปนั่งดูแลคนสัตว์สิ่งของก็ได้นะคะแล้วก็นั่งจินตนาการฝันหวานต่อ ก็ใจเย็นๆนะคะ นิ่งๆ สงบไว้ ฝึกสติไว้นะคะ อย่าแสดงธาตุแท้ความเป็นอีกาออกมาบ่อยนะ ชุบตัวเป็นหงส์เนี่ย คุณก็ต้องสมจริงกับความปลอมที่คุณปกปิดไว้นะคะ ตอนนี้คุณโดดเดี่ยว ทำสิ่งใดไม่ได้ ทำใจได้เพียงอย่างเดียวค่ะ กงล้อมารอแล้วนะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมของโชคชะตาพอดีที่หมุนเวียนมาบรรจบ ให้คนทำดีเป็นจังหวะขาขึ้นของชีวิต คนทำไม่ดีเนี่ยก็จะเป็นช่วงจังหวะขาลงของชีวิต มีทั้งคนได้หัวเราะ แล้วก็มีคนได้ร้องไห้นะคะ คนที่หัวเราะที่หลังเนี่ยมันดังกว่าแน่นอนนะคะ กฎแห่งกรรมเนี่ยมารอแล้วนะคะ อดีตที่ผ่านมาไม่นานเนี่ยได้แปดถ้วยสำหรับคนดีที่มีความกตัญญูต่อแผ่นดินที่อดทนมานาน จบช่วงเวลาที่ยากลำบาก หันหลังให้กับสถานการณ์ที่อึมครึม มีการแก้ไข ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง บางสิ่งเพื่ออนาคตวันข้างหน้า คุณเนี่ยมุ่งมั่นไปหาสิ่งที่ทำให้ชีวิตเนี่ยมันดีขึ้น ไม่จมปลักอยู่กับสิ่งที่เรารู้ว่ามันไม่ดี ถ้าเราไปร่วมมือด้วยวันหนึ่งเราต้องได้รับโทษแน่ๆ คุณจึงยอมปลีกตัวออก ไม่อยากสนใจสิ่งใด มันเสียความรู้สึกอะเสียเวลาพัฒนาความเจริญก้าวไปข้างหน้า เพื่อความมั่นคงให้สำเร็จอย่างยั่งยืนดีกว่า จบเป็นจบ แตกเป็นแตกคุยกันไม่รู้เรื่องก็แยกทางกันเลยแล้วกัน เพราะว่าคุณเนี่ยทราบดีแล้วว่าการเดินไปข้างหน้าอย่างมีคุณธรรมและใช้อำนาจไปในทางที่ถูกย่อมมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นกับชีวิตคุณ เราเนี่ยบริสุทธิ์จะหยิบจับสิ่งใดมันก็ผุดผ่องไม่มีที่ติ ใครติเราก็โชว์ผลงานค่ะ ที่เป็นตัวเบิกทางแล้วก็ต่อยอดไม่มีที่สิ้นสุดอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดคุณทุ่มเทเต็มที่แล้ว หรืออาจเดินทางบ่อย ไม่ค่อยหยุดอยู่กับที่ก็ได้เช่นกันนะคะ เพื่อไปคว้าความสำเร็จคว้าชัยชนะ เปิดเผยตรงไปตรงมานะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังค่ะ กรณีที่สองนะคะสำหรับคนที่ชอบเอาเปรียบผู้อื่นจนเกินควร วงแตก แยกทาง เกิดความไม่แน่ใจ ไม่แน่นอน คลุมเครือ อึมครึม ไม่มีใครเอาใครแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนเนี่ยวิ่งหนีไปหาความถูกต้องกันหมด ทีเนี้ยก็จะร้องขอความเป็นธรรมกันมากมายเลยล่ะค่ะ แต่ลืมคิดไปว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำสิ่งใดไว้ คนที่ทำดีไว้เนี่ยแต่ออกมาไม่ได้ คุณไม่ต้องกลัวนะ คุณจะรอด แต่ถ้าคุณที่เจตนากระทำผิด ทั้งที่รู้ว่าไม่ควรทำ มุ่งมั่นกลั่นแกล้ง กงล้อโชคชะตาก็จะจัดให้คนไม่ดีและไม่กลับตัวอย่างสาสมเลยนะคะ ไม่มีใครในใหญ่เกินกรรม และสิ่งที่ได้รับก็เป็นผลการกระทำของตนเอง ไม่สามารถโทษฟ้าดิน หรือว่าโทษผู้อื่นได้อีกต่อไปนะคะ แต่คนทำลายชาติ ทำลายประชาชนที่ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเนี่ยที่หวังให้ลูกหลานเนี่ยมีแผ่นดินอยู่ มีสังคมและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามเสาหลักทุกคนเนี่ยเคารพเหมือนเดิมนะคะ แถมส่งเสริมและช่วยกันทนุบำรุงให้อยู่ตลอดกาล ใครที่รวมหัว จมท้ายรู้เห็นเป็นใจกลั่นแกล้งให้ผู้เสียสละทั้งหลายที่อุทิศเวลาทำประโยชน์ให้กับสังคมนั้น เกิดความเดือดร้อน เกิดความรู้สึกว่าความดีความเป็นธรรมได้มาเนี่ยอย่างยากลำบากจนท้อใจเลยเพียงเพราะไม่ถูกใจฉันไม่ถูกใจผมปรับให้หนักลุมด่าให้เยอะขัดขวางให้มากแกล้งได้ตรงไหนเราก็แกล้งโดยไม่นึกถึงความจริงและความถูกต้องเป็นหลักฉันหรือผมต้องการแบบนี้ก็คือแบบนี้นี่แหละค่ะสุดท้ายก็ไม่เหลือใครเลยทุกคนเนี่ยพร้อมใจตีจากออกหมดเขาหนีไปหาอนาคตและก็ความมั่นคงข้างหน้าที่ดีกว่าเดิมตรงนั้นมันอันตรายไม่มีใครอยากจะอยู่ใกล้หรอกค่ะกับคนที่เป็นภัยเพราะว่าเขาเนี่ยไม่แน่ใจว่าวันดีคืนดีเนี่ยจะโยนอะไรมาให้เราอีกอยู่ห่างๆไว้ดีกว่าไม่มีใครเนี่ยอยากจะยุ่งแล้วล่ะค่ะอาจจะอยากมุ่งหน้าไปหาวิธีการลดละเลิกของการยึดติดเรื่องทางโลกก็ได้นะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้กงล้อโชคชะตา กรณีที่หนึ่งเนี่ยสำหรับคนดีมีความกตัญญูต่อแผ่นดินที่อดทนมานาน ชื่นมื่น มีความสุข ชีวิตเนี่ยมีโอกาสที่ดี เป็นจังหวะขาขึ้นของทุกสิ่งที่คุณทำอย่างกล้าหาญเลย ผลงานของคุณแต่ละชิ้นเนี่ยจะต่อยอดพัฒนาไปเรื่อยๆ ไม่มีสิ้นสุด ใครจะมาขัดขวางต่อจากเนี้ยไม่สามารถทำได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยมัดตัวเอง ดิ้นรนไปก็จะมีแต่ประจานตนเอง ว่าไม่หวังดีกับผู้ที่สร้างความเจริญ ดังนั้นคนทำดีเพื่อแผ่นดินที่อดทนมานานเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลกับการแบกหน้ารับภาระปัญหาหนักที่คุณเนี่ยไม่ได้ทำแต่ต้องมารับผิดชอบ ตอนนี้คุณยังไม่รู้ตัวหรอกว่าครองชัยชนะความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณได้ The Wheel The Chariot The Sun แล้วก็ผลงานที่จับต้องได้อีกมากมาย มันเป็นของคุณนะคะ คนดีที่อดทนมาอย่างยาวนานไม่มีทางตัน มีแต่โอกาสแล้วก็ช่องทางใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม ให้รู้สึกสุขใจ ทำสิ่งใดก็คล่องตัว ทุกอย่างลงตัวดีไปหมด ไม่มีสิ่งใดเกินความคาดหมายของคุณเลยนะคะ ถามว่าทำไมคนทำไม่ดีถึงไม่ได้รับสิ่งที่ดีเหมือนเช่นก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อมีโอกาสให้แก้ไขให้กลับตัว เขาเลือกที่จะไม่ปรับปรุง แต่เขากลับคิดว่าตนนั้นเหนือฟ้า บาปกรรมเนี่ยไม่เคยกลัว ทำให้เห็นผิดเป็นถูก ทำให้เห็นถูกเป็นผิดซะ ทำดีไม่ได้อะไร มีแต่จะเดือดร้อน แต่ทำไม่ดีมีแต่รวยกับรวย ซึ่งเขาลืมไปนะคะว่ายุคสมัยนี่มันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไปทั้งโลกเลยนะคะ มันไม่ได้เปลี่ยนแค่ประเทศไทย แล้วอย่าไปคิดว่าใครทำอะไรแล้วไม่มีใครรู้ เขารู้กันทั้งโลกนะคะ ความลับเนี่ยไม่มีในโลกนะคะ ประโยคเนี่ยคือเรื่องจริง แล้วคนที่เขากลับตัวทันในช่วงที่ยังไม่หมดโอกาส เขาก็รู้ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งใด แล้วจึงไม่ขอยุ่งเกี่ยว ขอตั้งหน้าตั้งตาทำผลงานดีๆต่อไปดีกว่าเขาก็จะได้รับความเป็นธรรมนะคะ ได้รับความยินดี ชื่อเสียงเนี่ยโด่งดังไปในทางที่ดี ไร้ข้อครหาต่างๆ เพราะเขาเนี่ยทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วก็ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย ให้มั่นคงปรองดองการเกิดความสมานฉันท์ในทุกหมู่เหล่าอยู่ดีกินดี เราต้องเข้าใจในทุกสถานการณ์ และพึ่งพาตนเองให้ผ่านช่วงที่คิดว่ามันแย่ มากๆเนี่ยไปให้ได้ คนที่ปรับตัวได้คุณจะอยู่รอดแล้วใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทในทุกวัน เพราะว่าฟ้าวันใหม่เนี่ยรอเราอยู่ไม่ไกลนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับกรณีที่สองคนชอบเอาเปรียบผู้อื่นจนเกินควร กรรมติดจรวดมาแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ทำสิ่งใดไม่ได้แล้วนะคะ ขอย้ำนะคะ คนอดทนเพื่อชาติไม่เกี่ยวกับกรณีนี้ไม่ต้องกังวล ในมีนเนี่ยมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดี เราต้องแยกแยะให้ชัดๆนะคะ แต่ใครจะคิดเข้าข้างตัวเองว่าฉันเนี่ยดีที่สุดแล้วก็ตามใจ เพราะว่ากรรมมันติดจรวดมาแล้วนะคะ แล้วที่หยุดเนี่ยไม่ใช่ว่าคิดได้นะ แต่มันไม่สามารถไปต่อได้ ปัญหาอุปสรรคความล้มเหลวเนี่ยมันเต็มไปหมด แผนแตกกระเจิง เกิดการหยุดชะงัก ถอยก็ไม่ได้ เดินต่อก็ไม่ได้ ทำเหมือนวิ่งไปไกลอะแต่ความจริงแล้วอยู่ที่เดิม ไม่มีความก้าวหน้า สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยคือความเสื่อมในตัวบุคคล ไม่ใช่ทั้งหมด คนเนี่ยเขาแยกแยะออกนะคะ ว่าใครเป็นใคร ไม่มีการเหมารวมเด็ดขาด เพราะปัญญาชนไม่ใช่คนพาลนะคะ ตรงนี้ก็อยากให้คุณคนที่ไม่ดีระวังเรื่องปัญหาที่เราเคยทำไว้เมื่ออดีต มันจะวนกลับมาอีก ถ้าคุณเคยทำให้ใครเนี่ยเขาจนตรอก วันนี้คุณก็จะเป็นแบบนั้นรู้สึกเช่นไรบ้างคะ ที่นั่งหัวเราะเยาะคนอื่นเมื่อไม่นาน วันนี้ทุกระทมหมดหนทาง สิ่งที่คุณคิดหวังไว้ มันจะไม่ได้เป็นดั่งหวังนะคะ จะมีแต่ความเสียใจตามรูปเลยนะคะ ปัญหาที่อยากจะแก้ไขเนี่ยได้สิบไม้เท้า กรณีที่หนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีความกตัญญูต่อแผ่นดินที่อดทนมานาน เป็นคนที่ซื่อสัตย์ไม่เกี่ยงงานนะคะ มุ่งมั่นทรหดอดทนมากๆ แล้วทราบด้วยว่าทุกสิ่งที่ลงมือแก้ปัญหาไปนั้นเนี่ยสามารถที่จะสร้างความสำเร็จมั่นคง มั่งคั่งนำความเจริญเนี่ยมาสู่ชาวไทย ให้มีความสุขสมบูรณ์มากขึ้นกว่าเดิมอีก วิถีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยไม่ไกลเกินเอื้อมละ แบกกันมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยเดินหน้าต่ออย่างไม่หยุดยั้ง คนทำดีเนี่ยไม่มีถอยนะคะ แต่ขอให้ชาวไทยเข้าใจนิดนึงว่ากว่าจะแก้ปมแต่ละเรื่องให้สำเร็จนั้นเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาในทุกๆเรื่อง จะมาเอาแต่ใจให้สำเร็จโดยเร็ววันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่มีช่วงเวลาที่แน่นอนว่าจะประกาศใช้อย่างสำเร็จผลเมื่อไหร่ เพราะว่าทุกปัญหาเนี่ยล้วนมีความสลับซับซ้อน กว่าจะก้าวไปทีละขั้นต้องใช้ความระมัดระวัง รอบคอบ ใช้สติปัญญา แล้วก็ใช้ความสามารถส่วนตัวให้เข้าถึงใจความสำคัญของปัญหาแต่ละด้าน เพราะว่าคุณเนี่ยตั้งใจแก้ปัญหาจากต้นเหตุไม่ได้ทำแบบผักชีโรยหน้า จึงอาจมีความกดดันจากงานบ้างนะคะ เพราะว่ามีกรอบเวลาเป็นตัวกำหนด คุณเนี่ยอยากให้งานเนี่ยออกมาดีที่สุดเลย ครอบคลุมที่สุด บางอย่างจึงต้องรอคอยโอกาสและจังหวะที่เหมาะสม แล้วค่อยๆก้าวไปอย่างมั่นคงทีละก้าวทีละก้าว ชาวมีนที่อดทนทำเพื่อชาติเขาทำงานไม่ได้หยุดเลยนะคะ ทำงานหามรุ่งหามค่ำเลยนะคะ แทบไม่มีเวลาพักผ่อนกันเลยล่ะค่ะ เวลาส่วนตัวก็หายไปเลย สมองเนี่ยคิดตลอดเวลาเลย ทุ่มเทแรงกายแรงใจกันเต็มที่เลย บางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยก็รู้สึกเหนื่อย แต่ก็ยังยินดีที่จะรับผิดชอบหน้าที่นี้ต่อไป การที่ปิดตาแบกไม่ใช่ว่าไม่เห็นอนาคต แต่เขาเนี่ยไม่สามารถมองหรือว่าเชื่อในสิ่งที่เห็นด้วยตาอีกต่อไปได้ เพราะว่าเชื่อแล้ว ก็มีแต่เขาเนี่ยแหละที่กลายเป็นตัวร้าย คุณจึงละทิ้ง สิ่งที่คอยฉุดให้คุณเนี่ยตกต่ำ คอยขัดขวางไม่ให้คุณทำสิ่งใดสำเร็จ คุณได้ก้าวออกมาจากไม้หลักปักเลนแล้วนะคะ เพราะคุณเห็นแล้วว่าคุณสามารถที่จะสร้างแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองได้จริงๆ เวลานี้ไม่ต้องเหนื่อยใจหนักใจกับสิ่งใดทั้งสิ้น ที่คอยบั่นทอนกำลังใจชาวมีนที่อดทนนะคะ เพียงคุณเนี่ยคงความยุติธรรมความถูกต้องไว้ เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน แล้วสิ่งที่คุณทำเพื่อคนอื่นมาตลอด แต่ไม่มีใครเห็น วันนี้โลกรู้แล้วนะคะ ว่าอะไรคืออะไร ใครทำเพื่อส่วนรวม ใครทำเพื่อส่วนตน ใครปกป้องชาติ ใครชังชาติ ทุกอย่างเนี่ยแจ่มแจ้ง กรณีที่สองเนี่ยสำหรับคนที่เอาเปรียบผู้อื่นจนเกินควร ทำสิ่งใดไว้กับผู้อื่นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็จะเข้าตัวค่ะ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เรารู้แค่ว่าก่อนที่คุณอยากจะแก้ไขสิบไม้คือปัญหากงล้อได้มาลงโทษคุณ จนคุณเนี่ยได้รับความหนักใจเกิดความทุกข์ ถ้าคุณเนี่ยไม่ได้ป่วยหนัก คุณก็ต้องทุกข์สาหัสเลยล่ะค่ะ รู้แค่ว่าเป็นเรื่องหนักๆ แต่ไม่รู้ว่าจะได้รับในด้านใด เพราะว่าแต่ละคนก็สร้างกรรมชั่วไม่เหมือนกัน และแน่นอนสิ่งเหล่านั้นก็จะกลับไปยังผู้กระทำ แต่กลับไปในรูปแบบใดก็เท่านั้น แล้วแต่กรรมที่คุณสร้างมานะคะ ต่อไปนะคะ แนวทางแก้ไขตัวชาริออตเนี่ยกรณีที่หนึ่งเนี่ยสำหรับคนดีมีความกตัญญูต่อแผ่นดินที่อดทนมานาน ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยเมื่อยล้าเนี่ยเราก็เดินออกท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจบ้างนะคะ ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน หากมี plan ที่จะเดินทางไปทำงาน ก็แวะพักผ่อนเติมแรงกายแรงใจ เติมพลังชีวิตให้หัวใจเรารู้สึกสดชื่น มีสีสันไม่ห่อเหี่ยว ต้องมั่นใจกับการที่ได้รับชัยชนะในครั้งนี้นะคะ เพราะคุณเนี่ยไม่ต้องมาฟาดฟันกับอะไรที่มันหนักหนาสาหัสอีกต่อไปแล้วนะคะ คุณอยู่เฉยๆ คนก็รัก ผลงานทุกอย่างเนี่ยบรรลุเป้าหมาย ทุกไม้เลยนะคะ มีแต่เพิ่มพูนไม่มีขาดทุน เพราะคุณใช้ปัญญาแก้ไขปัญหา ไม่ได้ใช้เงินเอาไปละลายลงแม่น้ำ ผลที่ได้รับจึงแตกต่างกัน ระหว่างคนปกป้องชาติกับคนทำลายชาติ กรณีที่สองเนี่ยสำหรับคนที่เอาเปรียบผู้อื่นจนเกินงาม ก็ได้ The Chariot มาเช่นกัน ไม่ต้องดีใจไปนะคะว่าฉันหรือผมก็ชนะได้ ไม่มีชัยชนะให้กับคนที่อกตัญญูต่อแผ่นดินหรอกวงแตก แผนล้มเหลว มีแต่ความกังวลใจ กลัวเรื่องจะถึงตัว เกิดอุปสรรคปัญหาระหว่างทาง ไม่สามารถไปต่อได้ไปไหนก็ถูกปฏิเสธ เพื่อนหรือคนรู้จักที่เคยดีๆกันก็เลิกคบกันไป เขาก็กลัวว่าจะเดือดร้อนไปด้วยนะสิคะ เขาจึงเลิกคบกับคุณ จึงเลือกที่จะไปอยู่ห่างๆคนไม่ดีไว้ก่อน มีตาสับปะรดเนี่ยคอยเฝ้าดูอยู่มากมาย จะทำสิ่งใดก็เกิดความล่าช้า คนดีเขาช้าแต่สำเร็จ แต่คนไม่ดีเนี่ยช้าแล้วยังล้มเหลว ไม่เป็นไปตามที่คิดแม้แต่อย่างเดียว เป็นยังไงบ้างคะกับความมุทะลุ ฮึกเหิมคึกคะนองเหลือเกิน เมื่อตอนที่ยังไม่จนตรอกตอนนี้นอกจากจะเหนื่อยฟรีแล้วเนี่ยยังเสียเงินฟรีอีกด้วยนะคะ แถมยังต้องรับผลของการกระทำที่ตนเองได้ทำไว้อีก ก็อย่าไปคิดอะไรกันมากนะคะ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะคะ ให้กำลังใจตนเองเข้าไว้ แม้ว่าในใจเราเนี่ยรู้ดีเลยว่าไม่มีหวังกับสิ่งใดเลย ทำได้เพียงยอมรับความจริง แล้วทำจิตใจให้สงบ ก็สร้างประโยชน์ สร้างสิ่งที่คิดว่ามันดีต่อผู้อื่นในพื้นที่ของคุณไปนะคะ จะฟังเทศน์ฟังธรรม หรือว่าฟังกฎแห่งกรรม ทำอะไรที่มันดีต่อตัวเองและผู้อื่นจะดีกว่ามานั่งเครียดแค้นที่ทำสิ่งใดไม่สำเร็จ โทษใครก็ไม่ได้ด้วย ต้องโทษตัวเอง ก็ต้องนึกถึงตอนแรกๆที่กระทำอย่างคึกคะนองโดยขาดสติไว้ให้มากๆ สิ่งที่คิดอยู่ในใจเนี่ยได้เก้าดาบ กรณีที่หนึ่งเนี่ยสำหรับคนดีมีความกตัญญูต่อแผ่นดินที่อดทนมานานเก้าดาบมากับเดอะซันในใจคุณเนี่ยรู้แล้วว่าสันติภาพเนี่ยบังเกิด ใครดีใครชั่วเนี่ยใครทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ใครทำเพื่อประโยชน์ส่วนตน คุณไม่เครียดไม่กลุ้มแต่คุณดีใจที่สิ่งชั่วร้ายประจานตัวมันเอง ด้วยวิธีของมันเอง เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลย สิ่งที่คุณรอคอยมานานเนี่ยวันนี้ได้เกิดขึ้นจริงสักที คุณเนี่ยทุกข์มาเยอะละ อดทนมาก็มาก เคยกินไม่ได้นอนไม่หลับ ชีวิตเนี่ยต้องหวาดระแวง ตอนนี้ไม่เป็นเช่นนั้นแล้วนะคะ เพราะว่าความจริงเนี่ยมันปรากฏ ทุกคนเนี่ยจึงเข้าใจในสิ่งที่เป็นคุณ สามัคคีกันหมดเลยล่ะค่ะตอนนี้ กรณีที่สองสำหรับคนที่ชอบเอาเปรียบผู้อื่น จนเกินควรนะคะ ใช่แล้วก้าวดาบมาคู่กับเดอะซัน จะไปไหนเสีย สิ่งที่ทำไว้ทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกเปิดเผยจนคุณเนี่ยเครียดเลย กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเหมือนกัน ระแวงไปหมดเลยกลัวคนเนี่ยจะไปทำร้าย แล้วเคยคิดทำร้ายใครเขาหรือเปล่าล่ะคะ ถึงต้องกลัว ถ้าเราไม่เคยคิดทำร้ายใครเนี่ยเราไม่ต้องกังวลนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดี แถมชอบสายมูอีกต่างหาก ก็เป็นที่แน่นอนละค่ะ ว่าของเนี่ยเข้าตัวแน่นอน ก็ระวังอาการหลอนนะคะ เดี๋ยวก็หัวเราะ เดี๋ยวก็ร้องไห้ จะออกอาการคล้ายๆคนเสียสติอะค่ะ ชาวมีนที่ดีเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ ต่อไปนะคะ บทสรุปเนี่ยได้เดอะซันกรณีที่หนึ่งเนี่ยสำหรับคนดีมีความกตัญญูต่อแผ่นดินที่อดทนมานาน ความสามัคคีเนี่ยบังเกิด ชีวิตสดใสร่าเริง เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข แล้วสิ่งที่คุณเนี่ยได้ทุ่มเทมาโดยตลอดมันบรรลุผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลย ชื่อเสียงโด่งดัง ผลงานเนี่ยจับต้องได้ ใช้ได้จริง ไม่มีสิ่งใดเนี่ยต้องปกปิด ชีวิตเนี่ยนะคะมีแต่การให้ให้กำลังใจ ให้สิ่งของ ให้คำพูดดีๆ มีเมตตาต่อผู้อื่น ใจกว้าง ไม่เห็นแก่ตัว เรื่องดีๆเนี่ยจะบังเกิดหลายๆเรื่อง ความสบายใจความร่มเย็น ความชัดเจน แจ่มแจ้ง สุขภาพ แข็งแรง จากที่ไม่เคยคล่องตัว ก็จะค่อยๆคล่องตัวมากขึ้น ก็สร้างความเจริญรุ่งเรือง ความสนุก ความสดใส ความเติบโตงอกงามต่างๆต่อไปนะคะ เพราะว่าหลุดพ้นจากสิ่งอัปมงคลแล้วล่ะค่ะ ชาวราศีมีน กรณีที่สองเนี่ยนะคะสำหรับคนที่ชอบเอาเปรียบผู้อื่นจนเกินควร ความจริงเนี่ยมันก็จะเปิดเผยแล้วค่ะ ว่าใครเนี่ยหวังดีจากใจจริง กับใครเนี่ยหวังดีแต่ประสงค์ร้าย ใครเนี่ยอยากให้ชาวไทยเนี่ยรุ่งเรือง กับใครเนี่ยอยากให้ชาวไทยเนี่ยทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ นาทีนี้หมดเวลาถ่วงความเจริญแล้วนะคะ กรรมติดจรวดมาแล้วนะคะ เราแยกเป็นคนๆไม่มีเหมารวม คนทำไม่ดีเนี่ยจะอยู่ยาก คนทำดีเนี่ยจะได้อยู่สร้างความเจริญต่อ คุณคนที่ไม่ดีเนี่ยคอยทำลายชาติ คุณจะได้เห็นความร่วมมือร่วมใจ เห็นความสามัคคีในทุกหมู่เหล่า จนคุณแทบจะแสบตาเลยล่ะค่ะ เพราะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณเนี่ยไม่อยากเห็น ไม่อยากให้เป็น คุณชอบเห็นความแตกแยก ไม่ชอบเห็นการรวมเป็นหนึ่งนะคะ คุณรู้สึกยังไงบ้าง เมื่อคุณเนี่ยมาถึงทางตันทัศนคติที่ผิดๆที่กระทำมาทั้งหมดนั้นน่ะ สรุปว่ามันเป็นผลเสียที่กลับไปทิ่มแทงตนเองทั้งหมด คุณทำลายตัวเองนะคะ ชาวราศีมีนบางคนที่ชังชาติโทษใครไม่ได้จริงๆ ก็ทุกข์ต่อไปนะคะ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาทนทุกข์กันมามากละจนหาทางออกให้กับชีวิตกันไปแล้ว เขาไปเจอทางที่บริสุทธิ์ผุดผ่องสร้างความสุขให้กับชีวิต ไม่จมอยู่กับความโสมม แถมฉุดให้ตกต่ำ หาใช่ความเจริญไม่ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ มันก็จะเข้ามาให้คุณไม่มีเวลาได้สุขสบายต่อไปเลยล่ะค่ะ จะมีแต่เรื่องความร้อนรนไม่จบไม่สิ้น ต้องคุมสติให้มากๆนะคะ อย่าจิตหลุดกับความผิดหวังที่คุณได้รับคนดีเนี่ยเขาหลุดพ้นแล้วนะคะ ก็ถึงคิวของคนไม่ดีแล้วล่ะค่ะ กฎแห่งกรรมเนี่ยไม่เคยลำเอียง ใครทำดีไว้เนี่ยก็ได้ดี ใครทำชั่วก็ต้องได้ชั่ว เพียงแต่ว่าเวลาสนองบุญกับสนองบาปมันจะมาส่งผลในช่วงโอกาส และก็จังหวะที่เหมาะสมเมื่อไหร่ สะท้อนในรูปแบบใดก็เท่านั้นเองล่ะค่ะ แต่เรื่องนี้มันจะดังนะคะ เพราะว่า The Sun เนี่ยเป็นบทสรุปยังไงก็เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายของทุกสังคม ใครๆก็รู้ ใครๆก็เห็นนะคะ แต่เขาเนี่ยดูที่ต้นเหตุว่ามันเกิดได้อย่างไร พอเขาทราบกันแล้วนะเขาก็จะไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ ก็เฉยๆ แม้เปิดเผยเป็นที่รู้จักกันช่วงนึงเนี่ยผ่านแล้วก็ผ่านไปค่ะ ไม่มีใครเนี่ยไปตามอาฆาตอะไรคุณหรอกนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาแยกผิดชอบชั่วดีออก บาปบุญเนี่ยนึกถึงกันขึ้นหน้าเลยนะคะ สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ กรรมคือผลของการกระทำ คนยุคใหม่เนี่ยมีความละอายต่อบาปมากขึ้นนะคะ ส่วนคนลักษณะนิสัยคล้ายชูชกก็จะค่อยๆหมดไป เพราะว่าเขารู้จักว่าความพอดีความเหมาะสมประมาณไหน สิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรเนี่ยเขาจะนึกถึงประโยชน์แก่ส่วนรวมเป็นหลักนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพระทาโร่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ